ตอนนี้มีคนมาไหว้แล้วนะคะ มีคน วันนี้มีคนมาไหว้แล้ว มีคนมาไหว้แล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆ ปกติคนจะเยอะมากนะคะ อันนี้ตอนนี้มีคนมาไหว้แล้วค่ะ มีคนมาไหว้แล้ว อืม ปกติคนจะเยอะมากๆนะคะ นี่หลวงพ่อพระนอนนะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆ สวยมากๆ นี่หลวงพ่อพระนอน นี่หลวงพ่อพระนอนนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ พระพุทธเจ้า อันนี้คือ พระพุทธเจ้า สวยไหมคะ ปกติคนจะเยอะมากนะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ สวยค่ะ สวย สวยมากค่ะ สวยค่ะ